สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมเพิ่งจะได้ดูคลิปของคุณภาสิกาไปนะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้คุณภาสิกาเนี่ยเริ่มหลุดโลกออกไปไกลแล้วครับ เริ่มวิจารณ์ศาสนาอื่นๆที่ไม่ใช่มุสลิมแล้ว บอกว่าเขาลดค่าของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของศาสนาพุทธลงไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาลดค่าไปทำไมเพื่ออะไรผมไม่ทราบ และผมก็ไม่สนใจตรงนั้นด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ดูไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น คือตอนนี้คุณภาสิกาเนี่ย ไปกล่าวหาอิสลามว่าคลั่งศาสนา แต่กลับลืมดูตัวเองว่าตัวเองก็ไม่ต่างจากอิสลามตอนนี้คือคลั่งศาสนาพุทธ เอาศาสนาพุทธมาเป็นใหญ่ กว่าเหตุผล อะไรก็ศาสนาพุทธไปหมด แล้วที่ผมเห็นมาในคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งทราบและตกใจด้วย ว่าเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ เคยมีความคิด จะนำเสนออะไรครับ จะนำเสนอก็คือเอา ศาสนาพุทธไปตั้งเป็นกระทรวง วันนี้ พอมุสลิมเขาจะย้ายศาสนาอิสลาม ไปอยู่กระทรวงอื่น ที่ไม่ใช่จุดที่คนไทยพุทธรับได้ ก็ออกมาวิจารณ์ให้เสียหาย พอก็จะตั้งกรมฮาลาลขึ้นมาก็ไม่พอใจไม่อยากให้ตั้ง พออิสลามเข้าไปตั้ง กรมวิทยาศาสตร์ฮาลาล อะไรนะตั้งวิทยาศาสตร์ฮาลาล เขาตั้งมาเพื่อตรวจสอบ พันธุกรรมของเนื้อหมูคือ DNA ของหมูครับ ว่าไม่ให้ปนเปื้อนในอาหารชนิดอื่น ใช่ไหมครับ ในคลิปที่ผมดูคลิปนั้นน่ะคุณภาสิกาก็จะบอกว่า ต่อไปนี้คนไทยพุทธ จะเลี้ยงหมูไม่ได้แล้ว เพราะมุสลิมจะห้ามไม่ให้คนไทยพุทธเลี้ยงหมู คนไทยพุทธ จะไม่ได้กินขี้หมูเพราะมุสลิมไม่ให้เลี้ยง และห้ามเอาปุ๋ยใส่ลงไปในผัก คือขี้หมูอ่ะ ถามนิดนึงนะครับ ถ้าเขาห้ามเราอะครับ แล้วเขาจะไปตั้ง วิทยาศาสตร์ฮาลาลทำไมครับ เพื่อมาตรวจสอบ DNA หมูในผลิตภัณฑ์อื่นน่ะ เขาตั้งไปทำไมครับ เขาก็ห้ามตรงๆไปเลยไม่ดีกว่าแล้วออกเป็นกฎหมายด้วย ต่อไปนี้ห้ามประเทศไทยเลี้ยงหมูห้ามนำเข้าหมูห้ามกินหมูกันทั้งประเทศดีไหมครับ ไม่ต้องมาตั้งไอ้กรมฮาลาลอะไรกรมไอ้ เกี่ยวกับไอ้ วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยไม่ต้องไปตั้งเปลืองงบตั้งทำไมห้ามตรงๆไปเลยดีกว่าจริงไหมครับ เนี่ย ขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดียุงมันเยอะครับ <coughs> มาคุยกันต่อครับ ก็ หลังจากผมดูคลิปเสร็จก็รู้เลยว่านี่เป็นการโกหก เพราะมุสลิมไม่ได้พูดเรื่องนี้ เขาแค่ตั้งตรงนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นการตรวจสอบ ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมีส่วนประกอบของ หมู ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ในอาหารชนิดใดก็แล้วแต่ ที่กำลังจะส่งออกต่างประเทศ เขาก็จะสั่งให้บริษัทระงับการส่ง แล้วไปแก้ไขมา แก้ไขเสร็จทำถูกต้องตามหลักการศาสนาก็เอาไปส่ง แต่ถ้าบริษัทไม่แก้ก็ขายไปอย่างนั้นละครับขาดทุนไป 4% ผมก็พูดอย่างเงี้ย มาหลายคลิปแล้ว กับไอ้เรื่องที่บอกว่าอะไรนะ คณะกรรมการกลางอิสลามไม่จ่ายภาษีไม่เสียภาษีเข้ารัฐ ไอ้เงินที่เขาเก็บเข้าไปใน คณะกรรมการกลางอิสลามหรือว่าที่เขาตรวจสอบฮาลาลเนี่ย คนมุสลิมเขาก็มาชี้แจงให้ฟังหมดแล้วว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรบ้าง แต่คนพุทธที่โลกแคบทั้งหลาย ไม่สนใจจะฟัง ผมเพิ่งได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตกใจนิดนึงว่า พวกคุณเชื่อถือคนนับถือศาสนาพุทธ อย่างคุณภาสิกาคุณประพันธ์ มากกว่า คนที่เขานับถือศาสนาอิสลามตั้งแต่เกิด ผมไม่ใช่คนพุทธ บางคนพูดอย่างนี้นะ บัตรประชาชนผมก็ลงด้วยคำว่าพุทธชัดเจน และถ้าคุณจะไม่เชื่อผมเรื่องอิสลามเนี่ยผมไม่ได้โกรธคุณนะ ผมไม่ได้เกลียดคุณนะ ไม่มีคำว่าโกรธเกลียดอะไรคุณตรงนี้นะครับเข้าใจไว้ซะด้วย ผมไม่ได้เกลียดคุณแต่ผมเข้าใจตรงนี้มากกว่าคุณตรงที่ว่าคุณจะไม่เชื่อก็เป็นเรื่องถูกต้องเพราะผมไม่ใช่มุสลิม คุณควรจะไม่เชื่อผมถูกต้อง แต่การที่คุณไปเชื่อคนต่างศาสนาอย่างสองกลุ่มนั้นอย่างเชื่อใจปักใจทุกอย่างโดยไม่ใช้สติคิด คุณอย่าเอาอารมณ์มาอยู่ในเหตุผล สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านผม มันเป็นบุคคลไม่ใช่ศาสนา บุคคลกระทำความผิด ท้ายที่สุดถามว่าคนเหล่านั้นมีใคร รอด กฎหมายของประเทศนี้ได้ไหม ไม่มีใครรอดได้ และเมื่อรอดไม่ได้ทำยังไง วิธีการตัดสินที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็คือถ้าเขาสู้ กับเจ้าหน้าที่รัฐ เขาก็จะถูกเจ้าหน้าที่รัฐวิสามัญในพื้นที่ พอตายไปอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ ตกนรกครับผม พระเจ้าของอิสลามไม่ได้ชอบในสิ่งที่เขาทำ เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดตรงนี้ด้วย ให้เกียรติคนมุสลิมเขาหน่อยนึง แล้วอย่างคุณภาสิกาพยายามออกมาวิจารณ์ห้าม คนนับถือศาสนาอิสลามปฏิบัติศาสนกิจในที่สาธารณะ ห้ามแต่งตัวตาม หลักการศาสนาในที่สาธารณะ นี่คือการห้าม แต่เขาไม่ปฏิบัติตามเพราะอะไรเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนห้าม แล้วที่ผมเคยกล่าวเอาไว้และก็ขอกล่าวตรงนี้ต่อว่านี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดูคืออะไร ประเทศไทยไม่ได้มีแค่พุทธกับมุสลิม ยังมีศาสนาอีกเยอะ พราหมณ์กับฮินดูนี่เขาเป็นศาสนาเดียวกันนะครับไม่ต้องแยก ซิกยูได คนนับถือผีคนนับถืออย่างอื่นเยอะแยะเต็มไปหมด <coughs> ทีนี้ ถ้าจะมีการเอา คนที่ นับถือศาสนาอื่นๆเนี่ย มาดูตัวอย่างมุสลิม ดูเลย คุณภาสิกาหรือนายประพันธ์ทั้งสององค์กรเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าจับมุสลิมมาเป็นไก่ แล้วเชือดให้ต่างศาสนาที่เป็นลิงดู เพื่อจะเขียนเสือให้วัวมันกลัว และจะบอกว่า ประเทศนี้เป็นพุทธ พวกท่านจะอยู่ได้ในพื้นที่ของท่าน จะทำตามหลักการศาสนาทำไป แต่อย่าเอาศาสนาของท่าน มาเป็นใหญ่ในที่สาธารณะ ห้ามแต่งตัว และบ่งบอกว่าท่านนับถือศาสนาอื่นที่ไม่ใช่พุทธ ถ้าท่านจะทำตัวให้เป็นพุทธที่ชาญฉลาด ในอนาคต ท่านแค่เปลี่ยนมานับถือพุทธกันให้หมดจบเรื่อง เราจะไม่เอาเรื่องท่าน พอทั้งประเทศนี้ไม่มีศาสนาอื่นเดี๋ยวเราค่อยสั่งรื้ออะไร รื้อสถานที่ของศาสนาอื่นที่มันบอกสัญลักษณ์ชัดเจน เพราะนี่เมืองพุทธไม่ใช่เมืองนั่นเมืองนู่นเมืองนี่ พอรื้อเสร็จหมดแล้ว พวกท่านเป็นพุทธกันไปหมดแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะไม่ทะเลาะอะไรกันอีก ผิดครับ ต่อให้เป็นพุทธด้วยกันก็ทะเลาะกัน เพราะผมกับธรรมกายก็ไม่ลงรอยกันอยู่แล้ว ใครที่เป็นสาวกธรรมกายแล้วมาดูฟังไว้นะครับ ผมไม่ลงรอยกับธรรมกายอยู่แล้ว เพราะผมจะถามผ่านคลิปวิดีโอตรงนี้เลยว่า ถวายของแล้วได้ขึ้นสวรรค์ ไปเอามาจากตรงไหน นี่คือพุทธพาณิชย์ที่หัวดีมากของอดีตเจ้าอาวาสที่หายตัวไป ท่านบอกว่า ถวายนั่นได้ขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นถวายนั่นได้ขึ้นสวรรค์ชั้นนี้ จริงหรือเปล่าครับ มีหลักฐานไหม ยืนยันได้หรือเปล่า มีแต่ความงมงายล้วนๆคนรวยทั้งหลายก็กลายเป็นควายให้ทางวัดหลอก พอถวายไปถวายไปถวายไปถึงเวลาหนึ่งพอแก่ตัวลงเพิ่งจะรู้ตัวอ้าวพลาด วันนี้ วัดในประเทศไทยที่มี ทรัพย์สินและเงินทองมากที่สุด พื้นที่ใหญ่ที่สุด ไม่มีใครใหญ่กว่าธรรมกาย ธรรมกายขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยเปื่อย ธรรมกายพยายามจะขยายความเชื่อออกไปทั่วประเทศ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมทุกจังหวัด เพื่อหวังจะครอบงำคนไทยพุทธให้คิดตามธรรมกาย แล้วจะเปลี่ยนแปลงศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาเดียวไม่มีนิกายอื่น แล้วใครที่มีความคิดเห็นแตกต่าง ก็จะถูกบีบให้คิดเหมือนกัน ถ้าคิดไม่เหมือนกันก็จะเล่นงานให้เขาอยู่ไม่ได้ในศาสนา ใน <coughs> ฝ่ายพระเนี่ย ก็จะเล่นงานให้เขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาอาจจะต้องสึก หรือเป็นอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นญาติโยมก็ลำบาก ทุกวันนี้นะครับ ผมเจอคนที่นับถือวัดธรรมกายอ่ะ ผมไม่สามารถคุยกับคนเหล่านี้ได้เลยครับ คนเหล่านี้สร้างกำแพงไม่ให้ใครคุยด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดคิดว่าต่อไปถ้าประเทศนี้จะเหลือพุทธเพียงศาสนาเดียวทุกอย่างจะจบ ไม่มีปัญหา พุทธก็ทะเลาะกันเองได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังมีปัญหาอีกหลายเรื่อง แล้วทุกวันนี้ มีสำนักปฏิบัติธรรมที่ไม่ใช่วัดเต็มไปหมด เปิดได้ยังไงก็ไม่ทราบ ใครอนุญาตให้เปิดก็ไม่รู้ พอเปิดเสร็จก็ไปสอนอะไรผิดๆยกตัวอย่างห้ามไม่ให้มีการเผาศพในวัด บอกว่าคนตายไม่ต้องให้พระสวด ไม่ต้องเจอพระไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องให้พระสวด แต่คนตายนั้นให้ไปเผาได้เลยมันมีสถานที่เผาโดยไม่ต้องมีพระไปยุ่งเกี่ยว เป็นพุทธพาณิชย์อีกรูปแบบหนึ่ง แนะนำเลยไม่ให้ทำ ไม่ให้พระสวดไม่ให้พระยุ่งเลย แล้วบอกให้วัดเป็นสถานที่สงบเงียบ ไม่ควรมีกิจกรรมอะไรทั้งสิ้น ผมก็ไม่เข้าใจคำสอนตรงนี้นะครับว่าเขาสอนกันได้ยังไง เนี่ยสิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ยนะครับ ผมพูดให้เห็นภาพ แล้วอีกอันนึงที่คนไทยพุทธบอกผมก็คือว่า คือตอนนี้คนมุสลิมอ่ะเขาได้ โอนเงินมาให้ผมอยู่ตลอดผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าผมจะบอกว่าบางส่วนก็เป็นของคนไทยพุทธ ก็กรุณา อย่าพูดจาในทำนองว่าไม่จริงผมโกหก เพราะเราไม่ได้รู้ว่าคนมุสลิมบริจาค เท่าไหร่พุทธบริจาคเท่าไหร่ผมไม่รู้ นะครับ ผมเองผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องบอกผมว่าคุณบริจาคมาเท่าไหร่ อยากให้เท่าไหร่ผมก็โอเคครับรับได้หมด ที่ผมเคยรับต่ำที่สุดก็20 บาทอันนี้แจ้งไว้ก่อนไม่ได้พูดจาให้ใครรู้สึกอารมณ์เสียนะ ก็บอกว่าขอบคุณที่ให้มานะครับ ทีนี้คนไทยพุทธก็มาคอมเมนต์ให้ผม ได้อ่านว่า ก็ขอรับบริจาคจากอิสลามแล้วไปซื้อตำราของอิสลามมาอ่านสิ จะได้เปิดกะโหลกขึ้น คุณก็จะบังคับผมอยู่นิดเดียวจุดเดียวคืออะไร ให้ผมอ่านเฉพาะหน้าที่เป็น ด้านลบ ด้านบวกของอิสลามห้ามอ่าน แล้วคุณก็จะบอกเห็นไหมมันเขียนอย่างนี้นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราอยากจะให้คุณ ทำความเข้าใจเพื่อคุณจะได้ช่วยเรา กำจัดอิสลาม แล้วคุณจะติดคุกหรือเปล่าเราไม่เกี่ยวอะไรประมาณนั้น ผมโดดเข้ามาทำเรื่องนี้เพราะผมไม่เห็นด้วยคนไทยพุทธ ที่หลอกว่า สินค้ามีตาฮาลาลราคาแพงขึ้น ในขณะที่ผมยกตัวอย่างอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สีเหลือง2ยี่ห้อ ยี่ห้อแรกเป็นยี่ห้อที่คนกินทั่วไปแต่มุสลิมไม่ทาน กับยี่ห้อ2ที่ คนกินเกือบจะทั่วไปเพราะมีคนบางกลุ่มไม่กิน ตรงๆเลยผมเอ่ยยี่ห้อก็ได้มาม่ากับจาย่า ที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันคือมาม่าหมูสับกับจาย่ารสเนื้อ <coughs> มาม่าหมูสับขายคนอิสลามไม่ได้อยู่แล้วเพราะอิสลามทั้งหมดไม่กิน แต่จาย่ารสเนื้อ ไม่ใช่คนพุทธทั้งหมดที่ไม่กิน แต่เป็นคนพุทธบางส่วนที่ไม่กินเพราะนับถือ เจ้าแม่กวนอิม ทีนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย มาม่าก็7 บาทจาย่าก็7 บาท คนพุทธบางคนก็ยังมาตอบคำถามให้ผมอารมณ์เสีย ว่า แอบไปติดตาแล้วเอามาขายราคาเดียวกัน คำว่าแอบไปติดตา คนมุสลิมต้องไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าคนมุสลิมรู้คือไม่ได้ไปแอบติดตา แต่พอตาฮาลาล ติดปั๊บมันแพงขึ้น แต่อีกอันที่ไม่มีฮาลาลขึ้น คือมันแพงขึ้นมันแพงจากอะไร ปัจจัยหลักตรงนี้ก็คือค่าขนส่ง ค่าวัตถุดิบ ค่า อุปกรณ์ทางการเกษตร แล้วก็ค่าน้ำมัน คือพอน้ำมันมันขึ้นทุกอย่างก็ขึ้นไปหมด เกษตรกรที่ปลูกสินค้าและมาส่งโรงงานผลิตของกินให้กับคนไทยทั้งพุทธและมุสลิมเนี่ย ก็เจอเรื่องของน้ำมันขึ้น แล้วราคา อุปกรณ์พืชผลวัสดุทางการเกษตรขึ้น พอมันขึ้นเสร็จ ไอ้พ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อของแม่ค้า ที่เป็นเกษตรกรก็กดราคา เพื่อไปขายให้มันแพงขึ้น โรงงานเอาไปผลิตมันก็แพงขึ้นเป็นเงาตามตัว แล้วราคาที่ตั้งก็ตั้งโดย กระทรวงพาณิชย์ กับทางโรงงานซึ่งโรงงาน อาจจะขอสูงกว่ากระทรวงพาณิชย์ตั้งให้แต่กระทรวงพาณิชย์ลดเพดานลงมานิดนึง แล้วทำไงครับ ไม่ใช่แค่คนไทยพุทธมุสลิมก็เดือดร้อนไปด้วยกับสินค้าราคาแพง มันเดือดร้อนกันทั้งประเทศ เมื่อเดือดร้อนกันทั้งประเทศทำยังไงครับ แก้ปัญหาไงล่ะไม่รู้ ก็ต้องรับผิดชอบไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ย ตั้งแต่คลิปแรกๆเนี่ย ผมบอกว่ากระบวนการก็คือ โรงงานที่ผลิตสินค้ามาขายเนี่ย เขา ก็จะนำผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง ไปส่งให้กับทาง คณะกรรมการกลางอิสลามตรวจสอบ แล้วคณะกรรมการกลางอิสลามก็มาตรวจสอบที่โรงงานผลิต ถ้าได้มาตรฐานของอิสลาม เขาก็มอบตราฮาลาลให้ แต่ไม่ได้ให้ตลอด มีอายุความของมันผมก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่ปี คนมุสลิมที่ทราบช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วไงต่อ พอหลังจากขอตราฮาลาลเสร็จเขาเคลียร์ค่าใช้จ่ายกับอิสลามเสร็จ ตรงจุดนั้นคุณไปหาคำตอบกันเอาเองว่าเงินตรงนั้นมันไปอยู่ที่ไหน แล้วทำไมอิสลามก็ถึงอธิบายว่าเคยจะส่งเงินแต่ภาครัฐบอกไม่ต้องส่งเพราะอะไรไปถามเขานะ ในส่วนของคนที่ได้ตราฮาลาลเสร็จแปะสินค้าขายในประเทศเสร็จอ่ะ มันมีรายการต่างประเทศเนี่ย ก็ไม่ได้แบบว่า จะเอาฮาลาลไทยไปขายเลยไม่ใช่ ประเทศต้นทางเขาก็ต้องส่งคนมาตรวจสอบ ถ้าได้มาตรฐานเขา ทำไงครับ เขาก็มีการ เจรจากันเรียบร้อยแล้ว จ่ายเบี้ยใบ้รายทางกันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาตราฮาลาลของเขามาติด ในผลิตภัณฑ์อาหารของไทย แต่วิธีการก็คือเขาจะไปผลิตซอง ที่เป็นของเขาเนี่ย เป็นภาษาเขาเนี่ย เอามาให้คนไทยผลิต อาหารใส่ไปในซองนั้น พร้อมตราฮาลาลแล้วก็ส่งประเทศเขาไปขาย กำไรที่กลับเข้ามา เจ้าของกิจการส่งเข้าภาครัฐเท่าไหร่ ไปถามดู และต่อมาครับ คนที่รับเบี้ยใบ้รายทางตรงนี้ต่อ อมไปกี่คน ก่อนจะเข้ารัฐเนี่ย ไปตรวจสอบเอา ผมพูดแค่นี้แหละ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องนี้เลยครับ ผมเนี่ย ยอมรับว่าโง่เลย แต่ที่ผมต้องออกมาพูดเพราะอะไร ผมไม่ต้องการให้ใครทะเลาะกัน เพราะทะเลาะกันไปก็ไม่มีความสุข ผมไปซื้อตำราของอิสลามมานั่งอ่านก็ไม่มีประโยชน์ อ่านไปอ่านมาเกิดผมเปลี่ยนศาสนาล่ะ สนุกกันใหญ่สิ ผมไม่เปลี่ยน ผมไม่อ่าน ผมไม่ซื้อ เพราะผมไม่สนใจ และผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณต้องการให้ผมอ่านแค่หน้าที่เป็นเรื่องของ ด้านลบของอิสลาม ผมไม่อ่าน แต่ผมจะไล่อ่านทีละบทตั้งแต่หน้าที่หนึ่งยันหน้าสุดท้าย เอาไหมครับ ถ้าคนไทยพุทธยืนยันว่าเอา ผมก็จะไปซื้อมาอ่านให้หมด อ่านเสร็จแล้ว ผมก็จะถามคำถามกลับง่ายๆว่า เขาระบุไหมว่าศาสนาไหนที่เป็นชาวนรก แล้วเขาระบุถึงสถานที่ไหมว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทย ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไร เขาระบุไหม ว่าต้องฆ่าคนไทยทั้งหมดกี่คน คำถามแค่นี้ ผมไม่ได้อยากทะเลาะกับคนไทยพุทธ แต่คนไทยพุทธเองต่างหากที่ไม่มีสติมาคุยกับผม แล้วการที่คุณเชื่อถือคุณภาสิกาเต็มร้อย ได้ประโยชน์อะไรบ้าง นายประพันธ์ด้วย เขาไม่ใช่คนมุสลิมเหมือนผม เขาไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม เขาเพิ่งมาทำคลิปได้ไม่กี่ปี อย่างภาสิกายืนยันว่าช่องตัวเองเพิ่งมาเปิด4 ปี ในขณะที่คนอิสลามเขาไม่ได้เป็นมา4 ปี เขาเป็นมาตั้งแต่เกิดยันแก่ แล้วก็ยันตาย หลายคนที่ตายไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับ คนดังระดับประเทศในอดีตที่ตายไปแล้วอ่ะ เป็นคนมุสลิมอ่ะ เขาก็ยังตกศาสนาเลยคือคุณ อะไรนะ เดี๋ยว ผมนึกชื่อก่อนครับ คุณอะไรนะ เพชรดาราฉาย เพชรดาราฉายนี่เขาก็ตกศาสนาอิสลามนะ ตกยังไง อิสลามเขาไม่ได้อนุญาตให้เข้าวงการบันเทิง อิสลามเขาไม่ได้อนุญาตให้คนศาสนาอิสลามเข้าวงการบันเทิง เขาไม่อนุญาตให้เข้ามาสู่โลกนี้ที่เป็นโลกบันเทิง เขาต้องการให้อยู่ในหลักการของอิสลาม ปฏิบัติตัวตามหลักการของศาสนา และไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น ให้เป็นบ่าวที่ดี เป็นมุสลิมะที่ดีของอัลเลาะห์ เพื่อจะได้ไปเจออัลเลาะห์ในโลกหน้า และอัลเลาะห์จะได้ประทาน รางวัล แก่คนเหล่านั้น แต่คุณ เพชรดาราฉายเนี่ย ก็เข้ามาสู่วงการบันเทิงแล้วเป็นตลกเคยเล่นหนังด้วย ผมก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าท่านเป็นมุสลิมเพิ่งมารู้ข่าวทีหลัง แต่สุดท้ายครับยังไงครับ มันไม่ใช่เรื่องของคนพุทธที่ต้องไปสนใจมัน เพราะหลังจากความตายนี้เกิดขึ้น มีแค่คุณเพชรดาราฉายกับพระเจ้าที่รู้เรื่อง คนเป็นไม่รู้ไม่เกี่ยวข้อง ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมพยายามฝืนพูดมากเลยเพราะตอนนี้ น้ำมูกผมมันก็เต็มคอผมมันคันอยากจะไอมากเลยแต่ไม่อยากไอออกกล้อง เดี๋ยวประชาชนชาวไทยพุทธก็จะบอกผม อาการหนักอะไรสักอย่าง ท้ายนี้ครับก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูคลิปผมตลอดนะ ผมไม่นึกไม่ฝันว่าเพื่อนๆจะ ให้การสนับสนุนผมมากมายขนาดนี้ ผมอาจจะทำอะไรไม่ถูกต้องในช่องก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ในส่วนของเรื่องศาสนาผมก็ยืนยันแล้วว่า ถ้าผมพูดอะไรในศาสนาอิสลามผิด พี่น้องชาวมุสลิมท้วงมาได้ แนะนำผมได้ คนพุทธ ถ้าผมพูดอะไรผิดเกี่ยวกับหลักการของศาสนาพุทธท้วงได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าพอผมพูดในเรื่องของอิสลามในด้านบวก คุณจะมาเล่นผมอย่างเดียวมันไม่ได้ คนเราครับ มันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในตัวเดียวกัน หน้ากล้องผมพูด เพราะ พูดจาดีกับคน แต่คุณคงไม่เข้าใจหรอกว่าหลังกล้องเนี่ยผมก็พูดจาไม่เพราะในบางส่วน บางทีผมก็ไม่เข้าใจตัวเองนะว่าทำไมต้องมาเสียเวลาเรื่องนี้ ในอดีต แต่ปัจจุบันเริ่มเข้าใจมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้คนที่ทำแบบผมเนี่ย คุณหามาให้ผมหน่อยสิสักรายหนึ่ง ถ้าพวกคุณยังหาไม่เจอ คุณเป็นได้แค่เกรียนคีย์บอร์ดที่ไปดูรายการของคุณภาสิกากับคุณประพันธ์แล้วคุณเห็นด้วยกับเขาอ่ะ ผมไม่ว่า แต่การที่คุณพยายามบอกว่าเขาพูดถูกต้องอ่ะ ผมไม่เห็นด้วย ตรงนี้ ยิ่งผมพูดก็ยิ่งมีประโยชน์เข้าใจไหมครับ เพราะมันเป็นการเตือนสติคนพุทธด้วยกันเองว่า คุณภาสิกาเองอ่ะ เขาพยายามจะไม่เอาอะไรที่เป็นศาสนาอื่นเข้ามาในสมองเขาหรอก แต่เขาพยายามจะบอกคนศาสนาอื่นว่าตอนนี้มีไก่หนึ่งตัวที่เรากำลังจะเชือด ถ้าเราเชือดสำเร็จลิงอย่างพวกท่านดูเอาไว้เป็นตัวอย่างว่า เมื่อเราเชือดไก่สำเร็จแล้ว อย่าทำตัวเหมือนไก่ตัวที่เราเชือด อยากอยู่ในประเทศนี้อย่างสงบ กรุณาอย่าเอาศาสนาของท่าน เข้ามาวางในพื้นที่ส่วนรวม เราไม่อนุญาตให้พวกท่าน นำศาสนาเข้าสภาด้วย แต่พวกเรา ทำได้เพราะที่นี่ประเทศพุทธ เราจะนำเสนออะไรเกี่ยวกับพุทธในสภา พวกท่านห้ามคัดค้านเพราะท่านไม่เกี่ยว ได้ยินมาว่ามีการตัดคำว่าศาสนาประจำชาติออกจาก หนังสือเรียนพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับ แล้วออกมาโวยวายเนี่ย มันเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวว่างๆผมจะไปดูคลิปนี้แล้วค่อยมาคุยกันนะครับ ผมว่ายาวมาพอสมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิป จมูกผมบี้ขนาดนี้ครับน้ำมูกก็เต็มจมูกแต่ไม่ได้เอามันออกขี้เกียจสั่ง เก็บไว้ก่อน ก็ ขอบคุณอีกทีแล้วกันครับ ผมเอง ถ้าไม่ได้เพื่อนๆช่วย เนี่ยที่ตั้งอยู่ข้างๆเนี่ย ที่ตั้งอยู่ข้างๆเนี่ย มันทำให้ผมสามารถเดินทางได้ไกลขึ้น ไปได้ไกลขึ้นขอบคุณพี่น้องชาวมุสลิมและคนไทยบางส่วน อย่านะครับ คนไทยพุทธ อย่าหาว่าผมโกหกนะครับ แล้วอ้างว่าคนไทยพุทธไม่เคยโอนให้ อย่าพูดนะครับ เพราะผมไม่ได้บอกให้ใครโอนโดยตรง และไม่ได้บอกว่าใครต้องมาบอกผมว่าโอนแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอก ความฉลาดของผมอยู่ตรงนี้คือ ผมแค่รู้ว่าคุณโอนมาก็พอ ถ้าไม่มีเงินโอนมาผมก็ไม่ได้โกรธอะไร ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณโอนมา คุณก็จะได้เห็นผมทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ มันเป็นประโยชน์หลายด้านเผื่อในอนาคต มีปัญหาเช่น ผมทำโทรศัพท์พังจนซ่อมไม่ได้ต้องซื้อใหม่ หรือบางครั้งบางทีตอนนี้ ปัญหาเดิมๆที่ผมเคยเจอในอดีตผมไม่ค่อยได้เล่านะ คือผมทำโทรศัพท์หายแล้วไม่ได้กลับ ตอนนี้ผมก็แค่เอาบัตรประชาชน ไปขอซิมใหม่เบอร์เดิม จากนั้นผมก็ไปหาเครื่องมาใส่ และก็นั่งคุยกับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ผมไม่พึ่งบริการคุณตำรวจนะครับ แล้วก็ไม่โทษแกด้วย ปล่อยให้แก กินเงินเดือนประชาชนต่อไป เดี๋ยวว่างๆค่อยพิจารณ์ครับอันนี้เก็บไปก่อน เพราะฉะนั้นผมก็เลยขอบคุณตรงนี้ไปด้วยนะครับ ท้ายวิดีโอแล้วครับ หมายเลขบัญชีที่เพื่อนๆ ชาวไทยพุทธที่ยังพอมีหัวใจเป็นกลาง เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด และอยากจะช่วยเหลือการเงินก็ไม่ยากครับ คนมุสลิมก็โอเคนะครับ ชื่อบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติ สาขา อำเภอหาดใหญ่ บัญชีทหารไทยธนชาติสาขาอำเภอหาดใหญ่ หมายเลขบัญชีเดี๋ยวก่อน ชื่อบัญชีก่อน ชื่อธนาคารและชื่อบัญชี นายยุทธการหงส์ภักดี นายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316 2628 972 316 2628 972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีเลขบัญชีอื่น ใครมาบอกพวกท่านว่า เจ้าของช่องเดือดร้อนต้องการเงินถามเลยว่าใช่บัญชีนี้หรือไม่ ถ้าเขาตอบว่าใช่กรุณาโอนเงินมาได้เลยครับ ผมถือว่าขอบคุณไว้แต่ถ้าไม่ใช่ บัญชีนี้แล้วแจ้งว่าเจ้าของบัญชีเปลี่ยน ผิดอย่าไปเชื่อถือครับ ช่องนี้ไม่เคยเปลี่ยนหมายเลขบัญชี เอาตามนี้ครับเพื่อนๆโอเคนะครับยาวมาพอสมควรแล้วผมรู้สึกว่าเดี๋ยวจะพักผ่อนด้วย เพราะว่าน้ำมูกก็ไหลเยิ้มออกมาเต็มจมูก อันนี้เป็นการ คุยกันในคืนนี้ก็ยาวมาขนาดนี้นะครับก็กราบขอบคุณไว้ด้วยนะครับ พร้อมเมื่อไหร่อยากจะโอนเงินมาไม่ต้องบอกผมก็ได้ เพราะผมจะนั่งขอบคุณท่านทุกคลิปยกมือไหว้ตรงนี้แหละ เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมขอทำเรื่องนี้ต่อ จนกว่าคนไทยพุทธจะเลิกวุ่นวายกับพวกท่าน ที่เป็นมุสลิมนะครับ แล้วถามเป็นคำถามสุดท้ายปิดท้ายก่อนวิดีโอจะจบว่า ถ้าผมไปซื้อตำราของอิสลามคือคัมภีร์อัลกุรอานมา คุณอนุญาตให้ผมอ่านทุกบทหรือเปล่า ถ้าอนุญาตผมจะอ่านทุกบทให้ครับ แต่ถ้าไม่อนุญาต คุณต้องการแค่ให้ผม อ่านเฉพาะเรื่องไม่ดี ผมไม่อ่าน เพราะ ผมไม่เสียเวลาคิดมาก ถ้าผมต้องติดคุกด้วยเรื่องนี้ ญาติพี่น้องผมคนรอบข้างผมด่าแน่นอน ผมมีหน้าที่เลี้ยงชีพ ให้ตัวเองอยู่รอด ถ้าผมทำตรงนี้พลาด ผมจะลำบาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนอกจาก คำขอบคุณตรงนี้เลยครับ โอเคครับยาวมามากพอแล้วครับ ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ